ร้องไห้ทำไมอะ มันบูดเหรอ กูขอโทษ กูแค่ไม่อยากให้มึงเศร้าอ่ะ กูเพิ่งรู้ว่ามึงต้องเจอกับอะไรมา เข้าใจมึงนะ
เหรอ แต่ผมไม่เข้าใจอะ ยุคนี้แล้วยังมีคนที่รับไม่ได้กับเรื่องนี้อีกอะ ถ้ารายการตัดลงไฮไลท์คนดูเขาคงด่าว่า cliché ชิบหายอะพี่
เอานะมึง จะยุคไหนอ่ะ มันก็มีทั้งคนที่เข้าใจ และคนที่ไม่เข้าใจทั้งนั้นแหละ เขาก็โตมากับความคิดแบบนั้นอ่ะเนาะ มันก็คงไม่ง่ายสำหรับเขาอะ
เขาคิดว่ามันง่ายสำหรับผมไหมอะ
เอานะมึง มึงให้เวลาเขาหน่อย อย่าโกรธพ่อมึงเลยพีค
ผมไม่ได้โกรธ ผมเสียใจ เขาทำเหมือนผมไม่มีค่าอะไรเลยอะพี่
มึงมีค่าเดี๋ยวไว้พีค อย่างน้อยอ่ะ ก็สำหรับกูอะ
ใจนะใจยิ่งห้ามยิ่งรั้นใจดื้อดึงไม่ยอมเชื่อฟัง
ยิ่งฉันฝืนก็ยิ่งขัดขืนยิ่งกลับไปคิดถึงเธอทุกที